โต๊ะตัวนี้นะครับ มันเป็นกระดาษนะครับ แล้วก็จะมี รูตรงนี้นะครับ ซึ่ง มันพังไปแล้วครับผมจะทำการเจาะนะครับร้อยน็อตตรงนี้นะครับ4จุดนะครับ นี่นะครับ ผมจะทำการเจาะรูใหม่นะครับแล้วก็ไปยึดกับขาใหม่นะครับ เพื่อไปใช้งานนะครับเพราะว่าอันนี้คือ ลูกค้าสั่งมาให้ซ่อมนะครับ เป็นยังไงครับไปเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับ ผมจะเจาะรูนะครับ ด้วยน็อต2หุ่นนะครับ น็อต2หุ่นกับดอกสว่าน2หุ่นนะครับ ผมจะเจาะลงไปอย่างนี้นะครับ ทั้ง4รูเลยนะครับ เจาะให้ทะลุเลยนะครับ ใช้ดอกสว่าน2หุ่นนะครับ เจาะ ให้ทะลุเลยนะครับ ก็สว่านรุ่นนี้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับก็ เลื่อนดูในช่องได้เลยนะครับ ผมได้หาน็อตนะครับ2หุ่นนะครับพร้อมแหวนนะครับ ร้อยลงไปเลย ผมจะร้อยแบบนี้นะครับ ใส่ลงไป4ตัว นี่นะครับขามันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือขาที่มันพังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ น่าจะเป็นโต๊ะทานอาหารเล็กๆนะครับ ผมว่าดูแล้วไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ถึงแม้ว่าถ้าหากผมขันน็อตไปแล้วผมก็ไม่ว่าจะแข็งแรง ไม่คิดว่าจะแข็งแรง ผมต้องทำการ เสริมตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมเห็นรูนะครับ รูเก่าน่าจะมีคานตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการดัดแปลงนะครับ น่าจะเป็นการใช้ท่อ PVC แทนนะครับ ทำคานตรงนี้นะครับ เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ ผมจะใช้ก้ามปูนะครับ และท่อนะครับ ยึดนะครับ โดยใช้ สกรูยิงเหล็กนะครับ จากนั้นสวมท่อ ตบลงไปได้เลย เสร็จแล้วนะครับ เชื่อมด้วยท่อ ยึดด้วยท่อเพื่อความแน่นหนา เสร็จแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นโต๊ะนั่งทานอาหารนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่แน่นนะ ผมจะอัดน็อตกับท่อลงไปอีก2จุดนะครับ ซ้ายขวา โอเคครับ ผมว่าแน่นขึ้นนะ ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องตัดแต่งตรงนี้ทิ้งนะครับ ตรงที่มันยื่นออกมานะครับ ก็พร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วครับ พอดีลูกค้าฝากทำ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ